กดดิ มันก็หยุดเลยดิ ดูเห็นปะเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
อ่ะทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมอ่ะ
ก็พ่อเมื่อกี้พ่อกดแล้ว
เอากดตอนไหนอ่ะ
ก็กดเนี่ยแฟดมันถึงได้ขึ้นเนี่ยเห็นเปล่ามีแฟดขาวๆนะ
ไม่รู้ มองไม่เห็นเลยนะทีนี้นั้นท่วมปีนี้ มันท่วมยังไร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 อยู่นะเออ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 มันยังไหลมันยังไหลมันยังไหลอยู่นะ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 
หน้าใหญ่
นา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 
เอาเว้ยมีรถ น็อกน้ำอีกแล้วเหรอเร่งเครื่องวุ้มวุ้มวุ้มใหญ่เลย
นี่ไงคันเนี้ยน็อกน้ำ เขาก็ถ่ายเหมือนกัน ก็น้ำท่วมปีนี้อ่ะ โอ้ พ่อ น้ำท่วมปีนี้หนาว หนาวจนจะตายแล้ว หนาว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  น้ำท่วมเมฆ น้ำท่วมเมฆ น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
มะพร้าวลอยมา
ลูกมะพร้าวลอยมา โอ้ยตรงนั้นก็ท่วมจ้าท่วมท่วมท่วมมันท่วมจริงจริงมันท่วมท่วมท่วมมันท่วมจริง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  น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
รถคันนี้ ท่วมท่อท่วมล้อไปเลยนี่หว่า จอด แงกแงกเลยนี่
เนี่ยน็อกแล้ว
โอ้รถเก๋งยิ่งกว่าอีก
นะ
นู่นแต่คันข้างหน้าเรานู่นคันสีขาว
มั่วรถคันนู้นมากกว่าไหม
เออ
สีขาวตรงนู้นอ่ะ น็อกเลยจ้ะ
โอ้ยยังเปิดประตูได้อ่ะ แสดงน้ำยังไม่เข้า แต่ก็เกือบเน่า ไปแล้วครับท่าน
เฮ้ยพ่อน้ำท่วมแอร์แล้วอ่ะ
เฮ้ยเก้าอี้ลอยบานเบอร์ โอ้โหดูดิ เห็นเปล่า
เห็น
เก้าอี้ลอย ให้ตายเถอะ เจ้า
โอ้ยพ่อระวังนะ
ถังอะไรวะเนี่ยถังขยะลอยมา เอ้นั่นของใคร
กระแป๋งขยะลอยมาก
ระป๋งกระแป๋งอะไรลอยเกลื่อนกลาดไปหมดเลยโอ้โหดูโอ้โหมาเป็นเรือเลยตักน้ำมาด้วยอ้อมจวบจวบจมแล้วไม่ไหวกิ้งดีกว่า
เก้าอี้ใครอะขวดน้ำ มันลอยไปแล้วมั้ง ถังขยะมันไม่ลอยเลยอ่ะ มันบอกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้
อุ้ยมอไซค์จะรอดไหมน่ะโอ้ท่อสูงอยู่ เหยียบแล้ววะอังกึ่ง นะ
ไม่รู้
โอ้เก้าอี้ กลางถนนเลยครับท่าน
ถังขยะ เด็กทำอะไรอยู่วะ
โอ้ย ตอไม้กันกลางถนนเลยหยกเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ ดังขวดลงไปเลย
เอาสิ
อะไร
ไม่พ้นไม่พ้น
พ้นปะ พ่อเหยียบอะไร พ่อเหยียบอะไร
ฟุตบาทนะดิ
ฮะ
พอเหยียบฟุตบาทนะดิ
ฟุตบาทคืออะไร ไอ้ล้อยางแบบเนี้ย
โอ้ยครึ่งรถยก
ฮะ
น้ำท่วมครึ่งรถคันรถเรา ตาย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 
เอ้ย นู่น บ้านหลังนู้นนู่นท่วมเลยอ่ะ
โอ้โหน้ำขึ้นมาคันรถเลย
โอ้ยพ่อโอ้ดูอันนี้สิ
แม็กเราโดนขอบฟุตบาทหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ ไปเลยไปเลย เราจะถึงบ้านไหมเนี่ย ท่วมคันรถเราไหมนี่ เดี๋ยวกูจะ ไม่ท่วมแล้วมั้งถือว่า
จะ
ท่วมอยู่ปะ ท่วมอยู่ป่ะพ่อ ไม่ท่วมแล้วมั้งคันรถเราไม่ท่วมแล้วไปได้ตามสบายแล้ว
ไม่มีที่ท่วมอีก
ต่อไปก็ลงโป๊ะจ้า ลงโป๊ะจ้าลงโป๊ะจ้า พ่อโอยโอยโอย เสียวอ่ะ <laughs> ตลกดีว่ะ พ่อจ๋า ตลก
มันไหม
มันดิ โอ้ยพ่อเอ๋ย ต้นกล้วยต้นกล้วยต้นกล้วย
นี่ตอนขาที่พ่อมาท่วมสูงยิ่งกว่านี้อีกตรงเนี้ย
เหรอ แต่ว่าหน้าน้ำมันเริ่มลดแล้ว สูงเท่าไหร่
ปี๊ดเนี่ย
ฮะ
สูงปี๊ดเนี่ย
สูงปี๊ดแบบท่วมรถเหรอเนาะ เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยน้ำแรง
ขยะ ขยะลอยมาเป็นก้อนเลยพ่อ
น้ำป่าไง
น้ำป่า โอ้ทำไมน้ำป่ามันต้องลอยมาด้วยเนี่ยถามก่อน
ป่านนี้ บ่อเราพังเพิ่มพ่อก็ทิ้งคันเบ็ดไว้นั่นด้วย
บ่อแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวพ่อ น้ำ